มาค่ะทุกคนคลิปนี้มะนาวจะแนะนำวิธีการใช้งานรถยนต์นะคะ HondaCivic ehev รุ่น EL Plus นะคะ ที่ Minor Change มาแล้วนะ ก็จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนจากเดิมมากนะคะ ใช้คำว่าเดี๋ยวเรามาทวนกันดีกว่าเนาะก็เริ่มตั้งแต่แผงประตูด้านข้างนะคะ ก็จะมีปุ่มสวิตช์ต่างๆนะคะ ที่อยู่บริเวณนี้มะนาวเชื่อว่าทุกคนน่าจะสามารถปรับได้เปลี่ยนได้นะคะ ที่บริเวณนี้ง่ายมาก แต่สำหรับรถยนต์ HondaCivic นะคะ ถ้าเราจะ เติมน้ำมันนะคะ เราก็แค่ปลดล็อกรถตรงนี้นะคะ กดปุ่มปลดล็อกรถเนาะ แล้วก็สำหรับรถเรานะคะ เขาเรียกว่าจะมีออโต้นะคะ auto lock ก็คือถ้าเราขับที่ความเร็ว 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวรถเราจะทำการล็อกให้เอง แล้วก็ถัดมานะคะ แน่นอนปุ่มตรงนี้นะ ก็จะเป็นในเรื่องของการเพิ่มแสงสว่างนะคะ ของมาตรวัด ก็เลื่อนขึ้นก็เพิ่มนะคะ เลื่อนเขาเรียกเลื่อนลงก็ลดแสงหน้าจอลงนะคะ แล้วก็ปุ่มตรงนี้ก็จะมีที่เปิดฝากระโปรงรถด้านท้ายนะคะ ปุ่ม เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับว่าเสียงเตือนนะคะ เปิดปิดนะคะ สำหรับการเตือนนะ เวลาที่เราอ่ะ ขับรถที่ความเร็วต่ำใช่ไหมคะ แล้วแบบว่าเมื่อรถเราใช้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนเนี่ย รถเราจะเงียบมาก เขาก็จะมีแบบเป็นเสียงเพลงเบาๆนะคะ เป็นแบบเสียงเพลงอะคูสติกให้นะคะ ซึ่งเราจะเปิดหรือปิดก็ได้นะคะ ที่บริเวณนี้ แล้วก็ VSA แน่นอนนะคะ ช่วยในเรื่องของการแบบว่าเข้าโค้งได้อย่างราบรื่นเนาะ ช่วยในเรื่องของการควบคุมของรถยนต์นะคะ ที่เปิดฝากระโปรงรถนะคะ ด้านหน้าจะอยู่ข้างในนู่นเลย แล้วก็ปุ่มสตาร์ทนะคะ มาที่บริเวณ สวิตช์กั้นไฟหน้านะคะ เดิมเนี่ยจะอยู่ที่ บริเวณ เขาจะชี้อยู่ที่คำว่าออโต้นั่นหมายความว่าถ้าเราไปอยู่ในที่มืดใช่ไหมคะ Honda Sensing ที่เป็นระบบเปิดไฟหน้าให้อัตโนมัติเนี่ยเขาจะทำการเปิดไฟหน้าให้เราเลย พร้อมกับถ้าเราอยู่ในที่มืดมากๆ เขาก็จะปรับเป็นไฟสูงให้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับระบบนี้คือเราไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวเขาออโต้ให้เอง แต่ถ้าเรา จะต้องการปิดนะคะ ก็สามารถหมุนนะคะ1แป๊กให้เป็นไฟหรี่แล้วก็ อีกแป๊กหนึ่งก็จะเป็นไฟที่ส่องสว่างสำหรับการขับขี่ในเวลากลางคืน แล้วก็ถัดมา อันนี้ก็สวิตช์กั้นปัดน้ำฝนนะคะ ก็ ปัดขึ้นกดลงก็จะเป็นหน่วงนะคะ ซึ่งสำหรับ HondaCivic นะ eHEV จะเป็น ปัดน้ำฝนให้แบบอัตโนมัตินะคะ ถัดมาสวิตช์ที่อยู่บริเวณบนพวงมาลัยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นควบคุมในเรื่องของเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงอะไรก็ว่ากันไปนะคะ หรือว่ามาปรับมาตั้งค่าได้ที่บริเวณนี้เลย ตรงนี้จะสัมพันธ์กันนะคะ รูปปั้นเราจะดูการทำงานของ มอเตอร์ก็ได้นะคะ ว่าตอนนี้ เนี่ยตอนนี้ก็คือมะนาวสตาร์ทรถอยู่ใช่ไหมคะ ยังไม่ได้มีการขับไปไหน แต่ถ้าแบตเตอรี่รถเราไม่เพียงพอเนี่ยค่ะ เครื่องยนต์จะทำการชาร์จกลับเข้าที่มอเตอร์ไฟฟ้าให้อัตโนมัตินะคะ ซึ่งวิธีการชาร์จกลับเนี่ยก็คือเหยียบเบรกก็ได้นะ เหยียบเบรกนะคะ รถเราก็จะทำการชาร์จกลับให้ เขาเรียกว่าจะดูการขับขี่ที่บริเวณนี้ก็ได้ แล้วก็จะมีโหมดเมนูต่างๆนะคะ นี่เราจะดูตรงนี้ก็ได้ว่ารถเราน้ำมันที่มีในถังนะ ตอนนี้สามารถวิ่งไปได้อีกกี่กิโลก็กดดูได้ที่คำว่า range ถ้าจะรีเซ็ตเราก็เลื่อนขึ้นตามลูกศรบอกเลย Speed and Time Audio นะคะ เราก็สามารถปรับได้ที่บริเวณนี้เลย Driver Attention นะคะ ก็จะเป็นระบบที่เตือนความเมื่อยล้าขณะขับขี่ ถ้าเราขับขี่รถเป็นเวลานานๆนะคะ ระบบนะคะก็จะทำการเตือนที่มาตรวัดนะคะแบบให้ไปพักหน่อยนะคะ พักรถพักคน Safety Support นะคะ ก็จะเป็นทางลัดของ 2 ระบบ ซึ่งจะมีด้วยกันก็คือ ระบบ เตือนและควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราไปเหยียบแบบเส้นที่เป็นไหล่ถนนนะคะ ที่แบบอยู่ข้างทางอะนะ โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะคะ รถเราก็จะทำการแบบว่ากลับพวงมาลัย คืนพวงมาลัยให้มาอยู่ในเลน ระบบนี้นะคะก็จะเป็นเซ็นเซอร์ในการถอยจอดเนาะ ก็จะเปิดหรือปิดก็ได้นะคะ แนะนำเปิดดีกว่านะ แล้วก็ระบบนี้จะเป็นระบบเตือนการชนรถ ระบบเตือนการชน พร้อมระบบช่วยเบรกนะคะไม่ว่าจะเป็นรถคนจักรยานยนต์นะคะ หรือมอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์เดียวกันอ่ะนั่นแหละค่ะ ก็จะมีการแจ้งเตือนนะ ความเร็วตั้งแต่ 5 กิโลเมตรขึ้นไปนะคะ เขาก็จะทำการแจ้งเตือนให้ แต่ทุกระบบนะคะต่างๆ เราต้องคาด belt ทำตามกฎจราจร กฎวินัยต่างๆนะคะ ให้ถูกต้องนะ แล้วก็สำหรับที่มาตรวัดนะคะ ก็มีอะไรบ้างนะคะ อย่างรถคันสีเขียวๆนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับว่ารถเราพร้อมแล้วนะคะสำหรับการขับขี่ เขาก็จะขึ้นเป็นไฟสีเขียวๆแบบนี้นะคะ อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็บอกอุณหภูมิภายนอกนะคะ โหมดการขับขี่ ซึ่งโหมดการขับขี่ของรถ Civic เนี่ยจะมีทั้งหมดด้วยกัน 3 โหมดนะคะ ซึ่งเวลาที่เราจะมาปรับเปลี่ยนนะคะ ให้ใช้วิธีดันขึ้นดันลงนะคะ ปรับเปลี่ยนโหมดที่บริเวณนี้ ดันขึ้นเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีบอกโหมดสปอร์ต แล้วก็โหมด Econ นะคะ Econ ก็แนะนำไว้ขับขี่ในเมืองนะ แล้วก็ถ้าเราจะใช้ทั่วไปก็ normal ค่ะ แต่ถ้าต้องการความเร็วความแรงก็ใช้โหมดสปอร์ต แล้วก็ถ้าสังเกตเห็นนะคะ ก็จะมี individual ก็มีตำแหน่งเกียร์นะคะ เกียร์ P ตอนนี้เราอยู่เกียร์ P นะ เกียร์จอด แล้วก็สีเขียวๆตรงนี้คุ้นๆไหมคะ เมื่อกี้ที่เราไปปรับเปลี่ยนเนาะ ก็คือจะเป็น Safety Support นะคะ ในการทำงานเนี่ย โอเคแล้วพร้อมแล้วนะคะ อันนี้แจ้งเตือนไปเติมน้ำมันนะ แล้วก็ที่พวงมาลัยสวิตช์ที่อยู่ด้านขวานะคะ ก็จะเป็นการเปิดปิดระบบนะคะ Honda Sensing อีก 2 ระบบนะคะ ก็จะมี ACC นะคะที่ช่วยควบคุมความเร็วของรถยนต์ก็คือเป็นการล็อกความเร็วของรถยนต์นั่นเองค่ะ ถ้าเราต้องการเปิดนะคะ เราก็กดที่ปุ่ม ก็จะมีเป็นรูปรถอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีรูปนาฬิกาขึ้น ถ้าเราอยากล็อกความเร็วที่เท่าไหร่ เราก็เหยียบความเร็วไปที่เท่านั้นค่ะ แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ เซต เลื่อนลงนะ เลื่อนลงมาแล้วก็เซตนะคะ รถเราเนี่ยจะทำการล็อกความเร็วอยู่ที่ 100 ตลอดเลย แล้วก็ถ้าเราต้องการเพิ่มนะคะ เราก็ดันขึ้นเพิ่มนะคะ หรือจะลดลงก็ดันลงนะคะ ถ้าอยากยกเลิกแค่ชั่วคราวกด cancel หรือแตะที่เบรก ถ้าไม่อยากใช้ระบบนี้แล้วให้กดออก แล้วก็เขาจะทำงานสัมพันธ์กันกับปุ่มนี้นะคะ ก็คือจะเป็นการแบบว่าเหมือนเว้นระยะห่างจากรถคันหน้าเนี่ยก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 4 ระดับ แล้วก็สำหรับปุ่มนี้นะคะ ปุ่มนี้ก็จะเป็น L card นะคะ ที่ควบคุมให้เราอยู่ในช่องของเขาเรียกว่าช่องจราจรนะคะ ก็คือให้ล็อกให้เราอยู่กึ่งกลางของเลนนั่นเอง ซึ่งจะทำงานที่ความเร็ว 72 กิโลเมตรถึง 180 กิโลเมตรนั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับปุ่มลบบวกตรงนี้นะคะ ถ้าเราขับขี่ด้วยความเร็วนะ เขาเรียกว่าจะเป็นการชะลอความเร็วนะคะ บนพวงมาลัยโดยที่เราไม่ต้องแตะเบรกบ่อยๆเลย ก็คือพอเราทำความเร็วใช่ไหมคะ แล้วแบบคันข้างหน้าเขาเบรกเนี่ย เราก็สามารถกดลดตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมีระดับบอกให้ ก็จะลดได้ทั้งหมด 4 ระดับนะคะ เขาเรียกว่าจะหน่วง เหมือนหน่วงเบรกให้โดยที่เราไม่ต้องแตะเบรกบ่อยๆนั่นเอง ถัดมาสำหรับมาตรวัดสำหรับหน้าจอเครื่องเสียงนะคะ หน้าจอเครื่องเสียงก็จะเป็นขนาด 9 นิ้ว Advanced Touch นะคะ แล้วก็เขามี Google Built-in นะคะ ก็สามารถใช้งาน Google ผ่านจอได้เลยนะคะ Hey Google โอเค เรายังไม่ได้เชื่อมต่อนะคะ อันนี้เราแบบลองเรียกเล่นๆดู ก็สามารถตั้งค่าต่างๆได้นะที่บริเวณนี้ หรือว่าเราจะทำการเชื่อมต่อนะคะ ก็เชื่อมต่อได้ง่ายนะ รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะคะ แบบไร้สายนะ คำนวณระยะทางให้มีนู่นนี่นั่นให้ครบ ในเรื่องของแอร์นะคะ แอร์เราก็หมุนปรับอุณหภูมิได้นะคะ ที่ฝั่งนี้ แล้วก็พัดลมแอร์ตรงนี้ แล้วก็โหมดต่างๆนะคะ ไล่ฟ้าด้านหน้า ไล่ฟ้าด้านหลังนะคะ Max Cool USB จะไม่ใช่ Type A แล้วนะคะ จะเป็น Type C นะ ซึ่งสำหรับด้านหน้าค่ะ ก็มีทั้งหมดด้วยกัน 2 ตำแหน่ง ช่องจ่ายไฟสำรอง 1 ตำแหน่งค่ะ แล้วก็มี Wireless Charger ให้ ใน Minor Change มี Wireless Charger มาให้แล้วนะคะ แล้วก็ลูกค้าลองดูโทรศัพท์ตัวเองด้วยนะว่ารองรับไหม แล้วก็ดูด้วยว่าเคสเราหนาหรือเปล่านะคะ ส่วนตำแหน่งบริเวณเกียร์ก็จะมีที่วางแก้วน้ำอีก 2 ตำแหน่งค่ะ เกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D นะคะ โหมดการขับขี่ที่มะนาวอธิบายไปเบื้องต้นสำหรับเบรกมือไฟฟ้านะคะ เราจอดเราก็แค่ดึงขึ้นนะคะ ถ้าจะออกตัวเหยียบเบรกแล้วก็กดลง เบรกโฮก็จะเป็นระบบที่ช่วยหน่วงเบรกนะมะนาวจะบอกว่ามะนาวชอบมากเวลาที่เราไปจอดรถติดไฟแดงนะคะ ใช้ปุ่มเนี่ยช่วยลดความเมื่อยล้าได้เลย เพราะว่าอย่างมะนาวเองจะเป็นคนที่ชอบแบบใส่เกียร์ D แล้วก็เหยียบเบรกค้างไว้ใช่ไหมคะ ตัวนี้ช่วยได้เยอะเลย แต่ต้องคาด belt ด้วยนะ นั่งเท้าแขนด้านหน้าค่ะ เก็บของได้เยอะ ก็มีที่เก็บแว่น ไฟเขาก็จะเป็นสีขาวนะคะ รถรุ่นใหม่ แล้วก็สำหรับเบาะนะคะ เบาะของCivic ที่ minor มานะคะ ก็สามารถพับได้นะ 60-40 ก็คือเขาอาจจะไม่ได้พับเรียบนะคะ เหมือนแจ๊สมากแต่ก็พับได้แล้วก็เก็บของนะคะ ได้เยอะเลย เขาก็จะมีสลักดึงนะคะ อยู่ด้านหลังเนาะ ดึงเสร็จแล้วก็ค่อยเข้ามาพับข้างในรถนะคะ พับเบาะง่ายๆตามนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะมีสลักซ้ายขวา เราก็ทำการดึง แล้วก็มาในรถค่ะ แล้วก็พับเบาะได้เลยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สามารถพับได้ทั้งสองฝั่งนะ แล้วก็สำหรับคนที่นั่งด้านหลังนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลนะว่าจะร้อน เรามีแอร์ตอนหลังให้นะคะ พร้อมกับ USB Type C ให้อีก 2 ตำแหน่งนะคะ แล้วก็นั่งด้านหลังนะคะ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้อีก 2 ตำแหน่งสำหรับรุ่น EL Plus นะคะ ภายในรถก็เป็นสีดำทุกรุ่น ทุกสี เบาะนั่งไฟฟ้านะคะ สำหรับคนที่นั่งข้างๆนะคะ ข้างๆคนขับก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการใช้งานรถนะคะ เดี๋ยวเราใช้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะคุ้นชินนะคะ ก็สนใจออกรถยนต์ Honda นะคะ ติดต่อเซลล์มะนาว Honda นะคะ